ทุกคนอาจารย์จะบอกว่าเมื่อเช้านี้มีคนส่งของมาให้อาจารย์ ซึ่งอาจารย์เพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิตนัดเอามา นี่ อาหารสุดพิเศษ อาจารย์อยากจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ในแต่ละวันนะ มีลูกศิษย์เนี่ยส่งของมาให้อาจารย์เยอะมากเนาะนัดส่งกะปิส่งของกินส่งของใช้ ส่งเครื่องไหว้พระก็มีเนาะ เป็นงาน handmade แต่เช้านี้ส่งสิ่งนี้มา เรื่องของเรื่องคือเจ้าของสิ่งนี้ เขาเดือนที่แล้วช่วงปีใหม่ เขาทำพิธีปรับฐานดวงกับอาจารย์ทั้งครอบครัวยกบ้านเลยนะ7คน ทำเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า 1. ค้าขายดีขึ้น ลูกกิจการเติบโตมากยิ่งขึ้นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะส่งมาให้อาจารย์ทานแทนคำขอบคุณ แต่ก่อนอื่นก่อนจะดูหมูกรอบทองคำอาจารย์ให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นหมูกรอบ ที่เป็นสูตรของเขาเอง ชื่อร้านหมูกรอบสยาม มีเบอร์ด้วยนะ ใครอยากอุดหนุนนะครับ หมูกรอบสวยมากและหอมมากนะ นี่นะ มีน้ำจิ้มมาให้2อย่าง นะครับ ร้านหมูกรอบสยาม เบอร์โทรศัพท์ 0942691456 เรามาดูทีละอันก่อนที่จะไปดูหมูกรอบทองคำนะ เรามาดูอันนี้ก่อน หอมมาก เขาบอกว่าอาจารย์ขา เวลาท้ายแล้ว เวลาที่เราหั่นเนี่ย เราหั่นตามร่องนี้ เดี๋ยวจะให้นัดหั่นให้ดู แต่ก่อนนัดหั่นเนี่ย เรามาดูหมูกรอบทองคำก่อน อันนี้เขาทำในโอกาสพิเศษ เพราะว่าในช่วงเดือนตรุษจีน แต่เขาบอกว่าถึงจะผ่านตรุษจีนไปแล้ว อยากจะทำพิเศษให้อาจารย์ เพราะอาจารย์มาคู่กับคำว่าทอง หมูกรอบทองคำทุกคนดู อันนี้ทองคำแท้แปะมาเลย โอ้ทองติดออกมา ปกติไม่มีแต่ถ้าสมมติใครอยากได้ ในช่วงนี้ก็สามารถ สั่งได้นะครับ ถ้าสมมติสั่งหมูกรอบทองคำเนี่ย สั่งล่วงหน้าอย่างน้อย2วัน เขาจะได้ทำทัน นี่หั่นชิ้นนี้ชิ้นนี้ตามนี้เลยโอ้โห เนื้อสวยมาก ได้ยินเสียงไหมครับ โอ้โห ฉ่ำมากเลยนะ จริงๆแล้วลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนน่ะ เวลาทำสินค้าทำ product สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะบอกลูกศิษย์ทุกคนนะว่า ให้เราเป็นเลิศในสิ่งที่เราทำงานอะไรทำออกมาให้ดีที่สุด และนี่คือผลงานหนึ่งในลูกศิษย์อาจารย์ นะครับ ไม่ใช่แค่หมูกรอบ บางคนเนี่ยทำการค้าขายอาหารเขาก็อร่อยสะอาดนะครับ แล้วเขาก็สำเร็จปรับฐานดวงแล้วเขาก็ยิ่งดีกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณคุณจ๋านะครับ แล้วก็ อาจารย์รู้อย่างที่อาจารย์บอกแหละลูกศิษย์ของอาจารย์ทำงานทุกคนมีความปราณีตอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากปรับฐานดวงแล้วก็ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ส่วนอาจารย์ก็จะดูแลดวงทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนไม่ใช่แค่คุณจ๋าครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของมาให้อาจารย์ในทุกๆวันที่มันเยอะมากจริงๆนะครับ อาจารย์ก็เอามาทานด้วย เอาไปทำบุญด้วย ไปช่วยเหลือผู้คนด้วย ท้ายสุดแล้วใครที่อยากสั่งหมูกรอบก็สามารถสั่งตาม เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นหน้าจอให้นะครับ สวัสดีครับ